ครับสวัสดีครับ พบพ้อกันกับบ่าวอ๋อง ชาแนลครับผม ก็สิพามากินซอยจุ๊คือเก่าครับ ผู้บ่าวอ๋องสิพามาเบิ่งเนี่ยงามๆครับขาเพิ่งเสร็จหมอหมอแต่แล้วเนาะครับเนาะ ครับผม ห่างหายไปนานครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปไหมครับไปไหมนี่เลยครับผม อ่าเขียงเนื้อบ่าวอ๋อง ชาแนลนะครับ พิกัดนะครับ พิกัดพิมพ์เข้าไปเลยครับใน จี พี เอส นะครับ Google นะครับไอ้ Google Map ก็ได้หรือว่า จี พี เอส แผนที่ก็ได้นะครับ เขียงเนื้อบ่าวอ๋อง ชาแนลนะครับ จะขึ้นเลยครับผมนะ บาดนี้ก็ มาเบิ่งเนื้องามๆครับ เนื้อนี่มาห้อยไว้ได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับค่าค่าจะขายครับ สิถ่ายยามใดลูกค้าก็เข้ามาครับ หายไปโดนครับมื้อนี้เบิ่งบ่าวอ๋องสิปาดให้เบิ่งครับ นี่ครับเนื้อ นะครับ งามๆเลยครับ บ่าวอ๋องสิพามาซอยจุ๊มื้อนี้สิซอยจุ๊ส่วน เนื้อเส้นเสือนะครับ นี่ครับเนื้อเสือ เป็นเนื้อนะครับบ่แม่นเอิบบักพร้าวหม้องมันเอิบบักเขาเอิ้นเอิบบักพร้าวครับ ต้มเพี้ยหัวแล้วหอมๆว่าสิถ่ายคลิปยามใดก็บ่ได้บ่มีเวลาถ่ายเลยครับห่างหายไป เกือบสองอาทิตย์ครับผมมื้อนี้ เพราะว่า เอฟ ซี มาหาครับ <laughs> ห่าลางมื้อนี่สาม มาสามทางครับ จากแอวมองแหน่จากหนองไผ่แหน่จากไอ้อุดรแหน่นะครับ จากสารคามโกสุมพิสัยแหน่นะครับ มาหลายแล้วครับมาหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อครับบ่าวอ๋องขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่คิดฮอดกันมาหา บ่าวอ๋องมา อุดหนุนบ่าวอ๋องนะครับเพิ่นสั่งเนื้อโอ้แล้วก็ เอฟ ซี ทาง ทางหนองบัวลำภูครับผมเพิ่นสั่งเนื้อนำผม ไปสองเที่ยแล้วสองรอบแล้วเอาไปขายต่อนะเพิ่นว่าขายดีดีเนื้องามๆเพิ่นว่า บ่าวอ๋องก็เอาไปส่งนะครับเทิงบ่ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับ อยู่ร้านก็ ห่าเที่ยลูกค้าเข้าบุ่มบั่มบุ่มบั่มครับ ซึ่งมาฮอดแล้วก็สิต้มเพี้ยนะครับ กรอกเลือดนะครับ ตีเลือดกรอกเลือดอีก เดี๋ยวบ่าวอ๋องสิพามาไปเบิ่งไอ้ บ่าวอ๋องต้มเพี้ยนะครับ เดี๋ยวสิบอกสูตรต้มเพี้ยนะครับ เพี้ยบ่าวอ๋องนะครับ นี่ ดีอันนี้นี่คือดีออกจากโคกเด้อครับเนี่ย ดีออกจากโคก เอา นี่ละบ่ต้องอิหยังมากมายหรอกอันนี้เป็นเสือร้องไห้ครับ เหลือเส้นเดียวครับ ไอ้ ร้านเพิ่นมาเอาแล้ว บ่าวอ๋องขางัวตัวหนึ่งนะครับ คือเก่าแหละ เปลี่ยนคือเดียวสองขานะครับเพิ่นมาเอาแล้วครับขาหนึ่งนะครับอีกขาหนึ่งอยู่เทิงรถครับมันบ่มีหม้องห้อยครับเฮาก็สิเก็บไว้อย่างดีบ่ต้องฟรีซนะครับบ่าวอ๋องบ่ฟรีซเพราะว่าจักหน่อยก็ได้เอามาห้อยขายแล้ว อันนี้เสือร้องไห้ เนาะ อันนี้จะเป็นไอ้สะโพกนะครับ แบบยังบ่ทันแต่งเลยครับนี่สะโพกสองลูก เสือสองเส้นสันนอกสองเส้นนี่ก็เอ่ออยู่เทิงรถนะครับบ่มีมาห้อยสันใน อันนี้นอกนอกน้อยครับมื้อนี้นอกน้อยงัวงัวไอ้สาวแม่หมัน อันนี้สันในครับ สันในเนื้อเสือ อันนี้รอนปลาช่อน รอนปลาช่อนแล้วก็สันในซี่โครง อันนี้เป็นเนื้อซี่โครงงามๆครับไปแกงไปอ่อมเอาหมักทอดเลยก็ได้หมักย่างเฮ็ดแดดเดียวก็ได้ครับผม อันนี้ก็ลำเทียนลำเทียนขายไปแล้ว อันนี้เนื้อขาหน้าครับไส้กรอกไส้กรอกบ่าวอ๋องขายขอละสิบบาทนะครับเฮ็ดสดใหม่ซุมื้อขายดีดีครับไส้กรอกให้อันพี่สะใภ้เนาะเพิ่นเฮ็ดมาเฮ็ดมาให้นะครับ ขายดีดี อันนี้ก็เครื่องในต้มเหลือส่ำนี้นะครับเพิ่นเอาเอาไปส่งเพิ่นเบิดแล้ว ใส่สุดไข่หลังโอ้ยไข่ไข่หลังนี่แยกนะครับกิโลละสองร้อยบาทนะครับบ่าวอ๋องขายกับหัวใจเอามาใส่ไว้นำกันซื่อครับนี่ครับนี่ครับเบิ่งตามป้ายเลยครับนี่เขียง YouTube เขียงเนื้อบ่าวอ๋อง ชาแนลนะครับ ปีกส่งนะครับหน้าร้านบ่าวอ๋องขายกิโลละสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ราคาส่งมีบุญมีงานสั่งได้ครับผมกิโลละสองร้อยห้าสิบอ่างานเลี้ยงงานบุญหน้าเขียงราคานะครับพร้อมราคานะครับ ตับสะใบายนางคันเทียนาขีดละสามสิบห้าบาทนะครับตับคันแยกเครื่องในขายนะครับเนาะแล้วก็เนื้อแดงขาลาย สันนอก สันในริบอาย ขาหน้าขาหลัง พวกเนื้อแดงเนื้อลาบเนื้อก้อยเนื้อย่างนะครับบ่าวจะขายกิโลละสองร้อยแปดสิบบาท เสือร้องไห้กับเนื้อโหนกนี่โหนกมื้อใดงามๆนี่ครับบ่าวสิขายกิโลละสามร้อยยี่สิบบาทเด้อครับบาทนี้ซี่โครงครับเนื้อแกงนะครับเนื้ออ่อมเนื้อบางพวกเนื้อบางทำแดดเดียวครับเนื้อทำแดดเดียวกิโลละสองร้อยห้าสิบก็คือพวกซี่โครงจังซี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทอ่าแล้วก็สามชั้นครับสามชั้น แล้วก็เอ็นแก้วกิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ชุดหูหางนะครับ ชุดละสี่ร้อยครับ จะมีหูสองสองหู ขาสี่ขา หางหนึ่งหางแล้วก็ดังหนึ่งครับ แล้วก็หนึ่งดังนะครับอ่าลิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สมองละแปดสิบบาทนะครับ ปากหนามเนื้อเศษโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เครื่องในต้ม เครื่องในต้มก็คือพวกนี้นะครับ กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม พิกัดบลูทูธบ่าวอ๋องก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่าเขียงเนื้อบ่าวอ๋อง ชาแนล นะครับเดี๋ยวมาสิเบิ่งเยื้องๆกับโลตัสครับผม โลตัสแล้วก็ปั๊มปตทนะครับมี เอฟ ซี ถามมาว่าโอ้ยสิลงคลิปแต่ละเที่ยตำแหน่งบ่ไอ้ชัดเจนครับบอกตำแหน่งให้ชัดเจนเนี่ยครับปั๊มปตทบ้านตูมนะครับบ้านตูมน้อยนะครับบ้านตูมน้อยหมู่เก้านะครับออกจากเส้นบึงแก่นนครจะออกมาทางเลี่ยงเมืองครับบิ๊กซีสองนะครับจะออกมาบิ๊กซีสองจะอยู่ขวามือครับอยู่ตลาดหน้าตลาดออกมาเดินออกมาเบิ่งทางหน้าร้านเบิ่งนะนี่ครับหน้าร้านมันสิอยู่ติดถนนครับมีหม้องจอดรถสะดวกสบายครับผมนี่ครับเครื่องในบ่าวอ๋องครับชุดลาบบ่าวอ๋องเด้อบ่าวอ๋องสิเอามาออกมาให้เบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆครับเวลาเฮาขายเนาะครับเฮาก็เอาออกมาทีละทีละชุดออกมาเรื่อยๆแช่เย็นไว้เดี๋ยวมันจะมันจะมีกลิ่นเหม็นเบิดแล้วเฮาก็ปาดออกใหม่เนี่ยสะใบายนางงามๆเนี่ยสะอาดนะครับผมบ่าวอ๋องจะเฮ็ดให้คนเฮ็ดสะอาดนี่ครับทางหลังคือลืบออกเบิดครับลืบออกเบิดพร้อมกินล้างมาอย่างสะอาดสะอ้านลูกค้ามาซื้อไปนี่กลับไปนี่พร้อมทำกินได้เลยหรือแต่ว่าบ่าวอ๋องก็แนะนำให้ล้างอีกรอบนะครับนะคันแทนางามๆครับพู้นล่ะคันแทนาเอาเอาไว้นี่ก่อนมาบ่าวอ๋องสิพาไปเบิ่งเพี้ยต้มบ่าวอ๋องครับสิพาปรุงแล้วสิพาไปเฮ็ดแจ่วหนึ่งสองนี่ครับผมเพี้ยต้มบ่าวอ๋องนะครับอันนี้ก็จะเป็นใบเตยแล้วก็ตะไคร้นะครับตะไคร้ข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะครับใส่เยอะๆเลยนะครับมีใบเตยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือบีพกนะครับดีนะครับบ่าวอ๋องจะใส่บีบีแท้ใส่ลงไปแล้วนะครับแล้วก็เกลือผงชูรสนะครับปรุงบ่าวอ๋องสิซิมตอนนี้ทันได้ซิมนะครับเดี๋ยวจะซิมเบิ่งก่อนอืมแซ่บมันสิขมอำลำจักหน่อยหนึ่งนะครับบ่ได้ขมอ่อนๆนะครับจะบ่ขมคักปานใดนะครับบ่าวอ๋องจะใส่ถ้วยแก้วครับบัดนี้คนครับหอมๆครับอ๋อหอมเครื่องครับหอมเครื่องคักขนาดเฮ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มีข้าวคั่วพริกผงผงชูรสนะครับ สำหรับคนบ่มักขมคักนะครับ เนี่ยใส่แต่เพียต้มบ่าวอ๋องนี่ก็โอเคแล้วนะครับ เฮาก็ใส่ผู้ใดมักขมหลายก็ใส่บีเพิ่มหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับ ตับอยู่เนี่ย ผักหอมใส่ลงไป โอ้มีดีใจหลายครับ เอฟ ซี มาหาครับ จนว่าบ่มีเวลาถ่ายคลิป <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับ โอ้ลืมใส่น้ำปลา อืมแจ่วแม่สุดยอด บ่าวใส่ทันได้ใส่ดีเด้อเนี่ย อันนี้ดีแท้นะครับบ่าวใส่อีก เพียเฮามันขมอยู่แล้วนะครับบ่าวอ๋องก็เลยใส่ดีเพิ่ม เพื่อความขม หวาน ดีแท้หวานเด้ครับ มาชิมก่อน อืม แซ่บเหมือนเดิม อืม บ่าวเอาตับก่อน อ๋อพริกเผ็ดสุดยอดเนี่ย เดี๋ยวบ่าวขออนุญาต ตับตัวหนึ่งก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาขออนุญาตเอาเก็บก่อนแป๊บนึงครับ มาครับบัดนี้ โอ้ตับตัวใหญ่โลด เออตอนนี้ไงโคโลเคเลียรถพี่น้องเอ้ย สดๆมาอีกแล้วครับลูกค้า เนาะ สวัสดีครับ
ของแซ่บเนาะ
เนื้อสวยๆสองโลเนาะ อันนั้นของพ่อคมสัน เอาเครื่องรวมเครื่องในเนาะ เอาเอามา
โอ้ ตับคืองามแท้
สุดยอดครับ สุดยอด
ครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอด มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับ กับบ่าวอ๋อง
โอ้
พันตับครับ
แซ่บ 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 แซ่บ
อืม ครับ ครับ มา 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 ผมอำลำ มันนี่หอมเพี้ย หอมดีแท้ครับ สดเจ้า นี่ครับ บ่าว เบอร์โทรบ่าวอ๋องครับ หามาบ่ถึงนะครับ สำหรับผู้ใดจะมาอุดหนุน หรือมีบุญมีงานอยากโทรมาสอบถาม จะเอารับเนื้อไปขายนะครับ โทรมาได้ครับ เบอร์นี้ครับ ศูนย์เก้าห้า แปดสามเจ็ด แปดห้าเก้าเก้า ผู้ใด เพื่อผู้ใดมาบ่ถึงนะครับ เอามาฮอดหม่องหั้นหม่องนี้แล้ว โทรมาถามบ่าวอ๋องได้นะครับว่าถึงไหนแล้ว อยู่หม่องใดนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องนำแหน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ